เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้พื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวาเลย แต่ขายกันถูกๆไปเลยครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ที่โอนได้นะครับ ตัวที่โอนได้ไม่มีปัญหาวิวภูเขาอย่างนี้ครับ ราคาสบายกระเป๋ารีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ รีโนเวทหน่อยสวยเลยครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย มีเพื่อนบ้านในชุมชนครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้างไม่น่ากลัว ตัวบ้านมีสองห้องนอน หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถ แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างปลูกบ้านได้อีกหลังนึงเลยนะครับ มีพื้นที่ว่างเยอะ ภายในตัวบ้านก็ตามนี้ครับ รีโนเวทหน่อยก็สวยครับ โครงสร้างหลักไม่แตกไม่ร้าว เป็นบ้านพื้นปูกระเบื้องนะครับ ข้างฝาปูนยังไม่ได้ติดฝ้า ติดถนนคอนกรีตนะครับ วิวดอย ไฟฟ้าประปาพร้อม บรรยากาศดีร่มรื่น ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีบ้านสวยราคาถูกเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่ตำบลทุ่งปีครับ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศดีร่มรื่นวิวดอยเลย สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาดูที่ดูบ้านก็คุยกันสายตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้ได้เลือกกัน ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า พื้นที่ว่างยังมีเหลือเยอะครับ ทำโรงจอดรถปลูกสวนหย่อมได้ หน้าต่างมีเหล็กดัดให้พร้อม สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ